เธออยากได้ป๊าป๊าใหม่ไหมล่ะ เอาป๊าป๊าใหม่หรือเอาป๊าป๊าเดิม
แต่ว่าเลย
ป๊าป๊าเดิม แล้วเธออยากได้แม่ใหม่ไหม
ไม่
โอเค เอาแม่คนไหน
ไม่ดื่ม
แม่เดิมคนไหนล่ะ แม่เดิมของเธอชื่ออะไรล่ะ
มามิ
ชื่ออะไรชื่ออะ
คุณแม่
จากคลิปเมื่อสักครู่นี้แหมเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวความน่ารักเลยแหละระหว่างเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับลูกสาวอย่างน้องยูจินนั่นเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยคอนเทนต์หลังๆมาในระหว่างที่ไลฟ์สดเนี่ยนะคุณผู้ชมเจนนี่เองก็จะมีการคุยกับลูกสาวอย่างน้องยูจินนี่แหละนะฮะเป็น feel เพื่อนสาวนั่นเองนะอย่างคลิปนี้ก็เหมือนกันนะเป็นคลิปที่เจนนี่เนี่ยนั่งคุยกับน้องยูจินอยู่แล้วก็บอกว่าเธออยากได้แม่ใหม่ไหมนะฮะซึ่งยูจินเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากได้พ่อใหม่ไหมยูจินก็บอกว่าไม่อีกนะคุณผู้ชม และทีนี้เนี่ยก็ถามว่าพ่อเธอเนี่ยดื้อไหมนะซึ่งยูจินก็มีการเผาคุณพ่อแล้วครับงานนี้ก็คือเรียกได้ว่ายิวฉัตรมงคลได้เห็นคลิปนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าต้องตามหาตัวน้องยูจินอย่างรวดเร็วเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามีการเผาคุณพ่อไว้อย่างดิบดีเลยสำหรับน้องยูจินนั่นเองนะฮะและที่สำคัญเนี่ยหลายคนก็เห็นพัฒนาการของน้องยูจินเหมือนกันนะหลังจากที่โตขึ้นอะไรขึ้นนะแล้วก็คุณแม่เนี่ยเคยพูดเอาไว้นะว่าอยากจะได้ลูกสาวเพราะโตขึ้นเนี่ยพูดไว้เลยว่าจะแต่งตัวให้ลูกสาวเนี่ยแบบจัดเต็มเลยและที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่ต้องรอโตเลยคุณผู้ชมตั้งแต่น้องยูจินเริ่มเดินได้เริ่มรู้เรื่องนะฮะคุณแม่เจนนี่เองก็จัด prop จัดชุดให้แบบเต็มที่เลยนะเรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆยิ่งคลิปนี้เนี่ยพูดคุยกันไป feel เพื่อนสาวยังไม่พอนะน้องยูจินเนี่ยยังได้มีการแต่งหน้าโชว์แฟนๆอีกด้วยนะฮะซึ่งเจนนี่เองเนี่ยก็มีการสอนแหละเริ่มโตขึ้นเนี่ยก็เริ่มรักสวยรักงามเหมือนคุณแม่นะฮะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งสิ่งที่เหมือนคุณแม่เนี่ยนะหลายคนต้องสังเกตดีๆนะที่ยูจินมีเหมือนกันเป๊ะกับเจนนี่รัชนกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการพูดนั่นเองนะซึ่งคุณแม่เนี่ยบอกเลยว่าร้องเพลงเพราะเนี่ยพูดเก่งขายของเก่งซึ่งน้องยูจินเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้มาเกือบหมดแล้วนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายของน้องยูจินเนี่ยก็เคยขายของให้กับคุณแม่ด้วยหน้าไลฟ์สดเลยนะคุณผู้ชมบอกว่าพี่ๆกดพี่ๆกดเคยมีมาแล้วนะฮะเรื่องของการร้องเพลงก็เริ่มร้องเป็นแล้วก่อนหน้านี้ต่อคำกับคุณแม่เจนนี่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยเรื่องของการพูดเก่งนะไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้น้องยูจินสามารถพูดเก่งมากนะคุณผู้ชมหลังจากที่รู้เรื่องพูดได้เดินได้อะไรขึ้นมาตอนนี้เนี่ยยิ่งอายุเยอะขึ้นเริ่มจะเข้าโรงเรียนเนี่ยบอกเลยว่าพูดเก่งมากๆได้คุณแม่มาเต็มๆเลยนะอย่างคลิปนี้แหละนะคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยครับ
เธอว่าป๊าป๊าดื้อปะ ป๊าป๊าเธอดื้อไหม
หนึ่ง
อู้ จริงอะ ป๊าเธอดื้ออะไรบ้างหรอไหนเมาให้ฉันฟังสิ
ดื้อดื้อยาของเด็ก
แย่งของเด็กด้วย
ก็ ดื้อดื้อดื้อเล่นเล่นกินเน็ตเน็ตดื้อ
แย่งกินเน้นๆด้วย อุ้ยป๊าป๊าเธอเนี่ยนะ ฉันบอกแล้ว ให้ฉันหาป๊าป๊าใหม่ให้เธอไหม เอาไหม
เอาที่นั่นตรงนี้นะคะก็สองข้างเลย
ได้แต่ว่าเธออยากได้ป๊าป๊าใหม่ไหมล่ะ เอาป๊าป๊าใหม่หรือเอาป๊าป๊าเดิม
แต่ว่าเลย
ป๊าป๊าเดิม แล้วเธออยากได้แม่ใหม่ไหม
ไม่
โอเคเอาแม่คนไหน
แม่เดิม
แม่เดิมคนไหนล่ะ แม่เดิมของเธอชื่ออะไรล่ะ
มามิ
ชื่ออะไรชื่อ
คุณแม่
เจนอะไร
เจนนี่
ได้หมด
ถ้าจะขึ้น
เออได้หมดถ้าสดชื่น